ดาร์วินนูนเยส ช่วงนี้โดน โดนแซวบ่อยชิบหาย เป็นมีมเป็นมีม
เออ
ล่าสุดพวกไปแคมป์ทีมชาติแล้วก็ ไอ เหมือนไปแย่งบอลเขาอะ
อืม
แล้วก็แล้วก็ปั่นโค้งๆ
ล่ะ
เออเตะไปนู่นอะโค้งไปหามุมอะ
ยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> โดนแซวยิ่งอยู่ยิ่งโดนแซว
ขนาดนั้นเลย
ชีวิตที่
กดเลยไหม
ผมกดแล้ว
กดแล้วเหรอ
เออบันทึกแล้ว
อ้าวบันทึกแล้วเหรอ สวัสดีครับ
ต้องสวัสดีด้วยเหรอ
สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ รายการอะไรครับ
ชื่อรายการยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้คิดชื่อรายการนะครับวันนี้
เออยังไม่ได้คิดชื่อรายการเพราะว่าเราไม่ได้มี ชื่อรายการอะไรแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องทีมรัก แต่เปิดช่องนี้ขึ้นมาคือมันก็
ทีมรัก
เราอยากพูดถึงทีมฟุตบอลที่เรารัก
ครับ
นะแล้วก็เป็นทีมฟุตบอลที่เราก็ติดตามเชียร์ซึ่งมันมันก็ พอดีเลยนะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็พี่บอมเนี่ยเป็นแฟนแมนยู ก็เรียกว่า
แมนยู แมนยู
ช่วงนี้ก็เสียงดังหน่อย
เปิดฤดูกาลสอง สองนัดแรก
อ่า
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่กัปตันแฮร์รี่เขาไปนั่งอยู่ตรงมานั่งสำรองเลย
แฮร์รี่แม็กไกวร์
ทุกอย่างดูดีขึ้นนะ
มันเป็นแผนครับ มันเป็นแผน
แผนนะ
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่า
ไม่เห็นเขาออกมาบ่นๆน่ะตอนที่เขาเล่นเนี่ยโอ้เดเกอาร์นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยสั่งการไม่ค่อยสื่อสารกับเขาทำให้เขาผิดพลาดเยอะแต่พอมาเป็นวารานกับมาร์ติเนสแล้วโอ้โหทำไม
ครับ อืม
เดกามึงพูดจังเลยวะมึงสั่งการจังเลยวะอะไรเงี้ย บ่นทีมรักเราหน่อยดีกว่าพี่บอม
ได้ครับ
เริ่มต้นฤดูกาลเอาแมนยูพี่บอมก่อนพี่บอมเห็นแล้วเป็นไงช่วงนี้มัน
บ่นใช่ไหม
ก็บ่นเรื่องดีก็ได้หรือว่าไม่ดีก็ได้แล้วแต่
บ่นผมบ่น ให้ผมบ่นผมบ่น บ่นเรื่องกองหน้ามากกว่าครับ
ทำไมไม่ชอบไม่ค่อยโอเคเหรอ
เพราะว่าตอนนี้แมนแยแมนยูกองหน้ายังไม่ค่อยลงตัว ก็คือตอน pre-season มาเซียล
อืม
ก็ทำหน้าที่ได้ดี
อ๋อตอนไอ pre-season เนี่ยเขาใช้ซานโชแรดฟอร์ดด้านข้างแล้วก็มาซิอัลเนี่ยข้างบนแล้วทีนี้ไปเจ็บ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็ต้องใช้พิโดนะครับ สลับกับแรดฟอร์ด แต่แรดฟอร์ดบางทีให้ยืนหน้าเป้าผมมองว่ามันเขาก็ยังไม่ใช่หน้าเป้าที่ที่จัดจ้าน
แต่ผม ก็รู้สึกว่าไอเกมแดงเดือดอะที่เทนฮากเอาแรดฟอร์ดเล่นหน้าเป้าอะแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ตลอดนะ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะกับฟุตบอลของเทนฮากที่อาจจะต้องใช้กองหน้าเคลื่อนที่เยอะๆกองหน้าเร็วๆเพื่อจะโจมตีคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ คุณอย่าลืมนะว่าถ้าแรดฟอร์ดเจอเกมคู่ต่อสู้ที่รับลึกแรดฟอร์ดไม่ไม่มีโอกาสได้ทำอะไร เพราะแรดฟอร์ดเป็นคนที่ที่ต้องมีพื้นที่เขาเล่น ยิ่งพี่โดลงมายิ่งเกิดเป็นเป็นหลุมใหญ่เลย เพราะว่าตอนนี้ถามว่าร่างกายฟิตไหมฟิตแต่
อืม
speed บอลบอลแรกพี่โดไม่สามารถที่จะสร้างความได้เปรียบได้ เพราะว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็จริง แต่ต้องยอมรับว่าตอนนี้สภาพร่างกายเขามัน สามสิบเจ็ด แล้ว มันจะสู้เด็ก ยี่สิบ ต้นๆไม่ได้ มันมีเกมที่วันนั้นแม็กแม็กทอมเปิดไปแล้วพี่โดออกตัวก่อนนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน
แต่นี่ก็มันก็อยู่ที่โค้ชอะว่าเขาจะเลือกใช้ยังไงแต่ว่าก็ในมุมนึงเทนฮากเขาก็ผมก็มีความรู้สึกว่าอ้าวเขาก็กล้าที่จะให้เป็นตัวสำรองก่อนแล้วก็มาใช้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี้ย
อืม ใช่ครับ เทนฮากเนี่ยเขาจะเหมือนกับทรง ส่งลงส่งลงไปเพื่อให้แฟนบอลเห็นว่าเฮ้ยโดมึงหมดสภาพแล้วเพราะฉะนั้นถ้ากู drop มึงอะว่ากูไม่ได้นะเพราะกูส่งมึงไปลองแล้วเหมือนแมตช์ที่เปิดตัวแอนโทนีอะที่แอนโทนียิงได้พอยิงได้ปุ๊บครึ่งหลังเปลี่ยนโดลงไปความแตกต่างคนละอย่างเลยนะนั่นหมายความว่าเทนฮากเขามีจิตวิทยาที่สูงมากเขาเอาพี่โดลงไปเชือดในสนามให้คนดูรู้ว่าพอลงไปไม่สามารถที่จะไปสร้างสรรค์เกมได้เลยโอ้ยใครเขาก็ด่าหมดเลยโรนัลโดทุกวันเนี่ยไอ้ส่วนความดีก็จังชื่นชม
นั่นแหละ เขาไม่ได้อารมณ์ไปเชื่อหรอกแต่ว่าเขาอะใช้ในจุดที่เหมาะสม
เออ เชื่อเชื่อเชื่อผม
เออคนเป็นโค้ชอะ
เทนฮากไม่ใช่คนดี จริงๆเชื่อผม
ไปสนิทไปสนิทกับเขาทำอะไร
ไม่ใช่คนดีเพราะว่าเขาผมดูตาเขาออกเพราะว่า
เขา เขาติดเขาติดอะไรไหม
เขาไม่น่าจะติดอย่างอื่นนะ คือเทนฮาก
อ่าแสดงว่าตอนนี้ก็คือเห็นละ
เห็นละเห็นละ
พัฒนาการของแมนยูมันเริ่มไปในทิศทางที่ดี
ใช่ครับเพราะเทนฮากเขา
ถือว่าโอเคยังในมุมพี่บอม
ผมมองว่ามันยังขาดหน้าเป้าที่โป้งเดียวจบเหมือนลิเวอร์พูลที่ซื้อนุนเยสมาจากนั้นหน้าเป้าประมาณนั้น
อ่า วิธีการเล่นโอเคไหมพอมันเขายกระดับทีม
ตอนนี้ แมนยูอ่ะถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคในผลการเล่นผลผลการแข่งขันดีแต่รูปเกมถามว่าไม่ไม่ดีนะสองนัดแรกเห็นไหมบิวมาโดนทะลวงไส้แตกจากนั้นมาไม่บิวแล้วครับ เด เค อาร์ ไม่มีที่จะเตะบอลให้เซนเตอร์ให้ให้ริมเส้นซ้ายขวาไม่มีทาง เด เค อาร์ เตะ จุดพลุอย่างเดียวจุดพลุอย่างเดียว พอพอแมตช์ที่ชนะลิเวอร์พูลหลังจากนั้นมาเออเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นวารานมาร์ติเนสเริ่มรู้ใจกันมากขึ้นดาโลมาเลเซียเริ่มที่จะเข้าใจกันมากขึ้นในการทำงานหลังบ้านแม็กทอมล่างทองนะครับตั้งแต่คาเซมิโร่มาแม็กทอมก็
อ่า นี่เป็นการแก้เกมอย่างหนึ่งของของเทนฮาก
ใช่ครับซื้อ ซื้อคาเซมิโร่มากดดันนะครับ
อ่า ใช่
แต่แม็กทอมก็ทำได้ดีเพราะว่า
อ่า
เมื่อก่อนมันก็วิ่งมั่ววิ่งไปหน้าวิ่งทั่วสนามเลย
แต่ผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์เขาเขาก็บอกว่าก็คงมีนักข่าวไปถามว่าคุณซื้อคาเซมิโร่มาระดับ
ครับ ครับ
โอ้โหทีมชาติบราซิลมาจากมาดริด
อืม
โปรไฟล์อย่างหรูเลยแต่ว่าไม่ใช้ไปใช้แม็กโทมิเน่เขาก็บอกว่าในเมื่อแม็กโทมิเน่เล่นมันทำได้ดีอ่ะในจุดที่เขาต้องการอ่ะ
เฮ้ย ยัง ยังยังมีเวลาอีกเยอะยังมีเวลาอีกเยอะถามว่าซื้อมาน่ะซื้อมาได้คาเซมิโร่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเขาดีกรีแชมป์ยุโรปห้าสมัย
เออ อืม อืม
ลาลิก้าอีกสามสมัย
แต่ผมชอบตรงนี้ตรงที่ว่าเขาอ่ะมองว่าเอามันมันไม่ใช่ว่าคุณจะเอานักบอลโปรไฟล์หรูมาปุ๊บ
ครับ
แล้วจะให้เล่นเลย ทั้งทั้งที่คนที่มีอยู่เขาทำได้ดีอ่ะจะไป drop ไปเปลี่ยนเขาเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องของจิตวิทยาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เกมผู้เล่นสิบเอ็ดตัวแรกที่ชุดที่ชนะลิเวอร์พูลมาแล้วมันมันมันเกิดความมั่นใจ
อืม
พอมันมั่นใจมาแมตช์ต่อมามันเล่นได้ดีหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือเทนฮากจะไม่แตะเลย
เอางี้ผมถามอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก่อนเปิดฤดูกาลคาดหวังอะไรแล้วแล้วณวันเนี้ยตั้งเป้าอะไรบ้างยูอ่ะ
ก่อนเปิดฤดูกาลเนาะผมมองว่าฤดูกาลนี้แฟนแมนยูทุกคนคงคิดเหมือนผมนะขอแค่ดูบอลสนุกก็พอ
อืม
ขอดูบอลที่มันมีความเป็นนักสู้บอลที่มันมันไม่ได้ไปเจอเจอลูกเดียวแล้วกูเดินหงอยอะไรเงี้ยเจอลูกสองแล้วโอ้ยไม่ได้มีกระจิตกระใจเลยแต่พอเปิดฤดูกาลมาแล้วโอเคณถึงตอนเนี้ยถามว่าพอใจไหมพอใจในระดับหนึ่งแต่เป้าหมายปีนี้ผมหวังแค่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก
top four
ใช่ครับ top four ก็พอละอ่ะโอเคของผมน่าจะประมาณนี้
อืม อ่าก็ชัดเจนนะเป้าหมายของ
อ่ะ พลี่ๆว่าไง
ผมเนี่ยเริ่มเห็นเริ่มเห็นแววเนี่ยตั้งแต่แดงเดือดละ
ครับ ครับ
ที่ไปแพ้
ครับ
แมนยู ตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ออกสตาร์ทก็คือเสมอสองเกมเสมอฟูลแลมเสมอพาเลซ
ครับ ครับ
แล้วเจอแมนยูนัดที่สามเนี่ยไอ้สองเกมที่เสมอเนี่ยโอเควิธีเล่นเราก็ยังมองเห็นว่าไอ้มันก็ทรงบอลประมาณนี้แหละเพียงแต่จังหวะฟุตบอลมันก็เจอทีมเล็กพอดีแล้วเจอจังหวะที่แบบไม่เป็นใจโอเคก็ไม่ชนะแต่วันไปเจอแมนยูด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยเราก็แอบคิดว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมันต้องเอาละ
ครับ อืม แดงเดือดแดงเดือด
อ่าเพราะมึงก็ไม่ชนะสองเกมผลการแข่งขันไม่เป็นใจเพราะนั้นเกมนี้มันไม่มีทางอื่นไง
อืม
อ่าปรากฏว่าไอ้เหี้ยเอ้ยนูนเยสแม่งเสือกไปโขกเขาแมตช์พาเลซโดนแบนสามนัดเล่นไม่ได้ฟิมิโน่ก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมาก็ต้องเล่นเพราะไม่มีตัวไงกองหน้าโชต้าก็ไม่พร้อมแต่ว่าวันนั้นน่ะที่ผมเริ่มเห็นแผลเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันไปมันไปแบบไปเอิดอ่ะต้องเรียกภาษาอะไรภาษาชาวบ้านไหมเอิดอ่ะก็คือเหมือนกับว่าปีแล้วเจอเขาสองเกมยิงเขาเก้าลูกไม่เสียเลยก็คิดว่าโหแมนยูไม่มีอะไรแล้วแมนยูสองเกมก็แพ้ไง
อืม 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 ครับ ใช่ผม
อ่า เขาเลย
อันนี้ผมคิดนะผมว่าโดนไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะวันนั้นนะไม่ไม่ใช่แม็กสามเมตร <laughs> จริงๆครับ
ทุกคนไปคิดแบบนั้นหมด แล้วผมก็เลยแอบคิดว่าเอ้ยนักบอลเราเนี่ยแม่งก็คงคิดแบบนั้นหรือเปล่าวะประประมาณว่าแบบไปเอิบใส่เขาว่าเฮ้ยเดี๋ยว
แมนยูไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม
กูกูรอตบมึงละอะไรเงี้ยผม
เออ แมนยูไม่น่าจะมีอะไรเนาะเออใช่ใช่ใช่
ตอนแรกก็ไม่คิดนะแต่พอเห็นเห็นในในสนามแล้วเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันเล่นกันแบบนี้วะเออหลายๆคนแบบเล่นแบบเฮ้ยกูมั่นใจว่ะกูว่ะกูว่ะอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนก็คือนุนเยสนะเพราะว่าไม่มีนุนเยสวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลมันก็เปลี่ยนไป
เพราะว่าปีนี้มาเน่ไปโอริกีไปมินามิโนะไปใช่ไหมตัวลุกหายไปสามตัวนะแต่ได้แค่นูนเยสเข้ามา
อืม ครับ
ส่วนคาวาโยมันก็ยังเด็กอะนะมันก็ยังแล้วมันก็เป็นกองกลางด้วยเอ่อเพราะนั้นน่ะสล็อตมันหายไปแล้วก็เอ่อผอ.โรงพยาบาลเขาก็ไปจับจองเตียงละทั้งแชมเบอร์เลนทั้งเกต้ามันก็เลย
ครับ เออเออ
มันก็เลยกลายว่าขนาดทีมที่มันควรจะต้องใหญ่เหมือนปีที่แล้วมันมันมันเล็กลง
ครับ อื
แล้วก็เอาจริงๆผมผมมองไปที่แบบตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะหกสิบสี่แมตช์พี่บอมเล่นครบเลยใช่ไหมเพราะได้ชิงบอลถ้วยหมด
ม ใช่ใช่ใช่
หกสิบสี่แมตช์เล่นหมดเลยอ่ะแล้วท้ายฤดูกาลเนี่ยก็คือพอมันพอมันโดนบังคับว่าต้องลุ้นแชมป์อ่ะมันก็จะเอาเด็กเล่นไม่ได้นะทั้งคาราบาวครับ
ใช่ครับ
เอฟ เอ ครับมันก็ต้องเอาชุดใหญ่เล่นแชมเปี้ยนลีกอีกแล้วระยะเวลาในการพักมันแป๊บเดียวเพราะมันมีบอลโลกใช่ไหมฤดูกาลมันเปิดไวขึ้นอ่ะแล้วพอมาเปิดฤดูกาลเนี่ยกลายเป็นว่ามาเน่ไม่อยู่มันก็เริ่มเปลี่ยนวิธีเล่นเพื่อนูนเยสและไอ้เหี้ยนูนเยสเสือกหายไปสามเกมทุกอย่างมันมันดูมันต้องแก้ไขตลอดตลอดเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบยังไม่ดีปีนี้คงลุ้นแชมป์เนี่ยผมว่าเหนื่อยยิ่งยิ่งซิตี้เขามาแบบนี้ด้วยแล้วก็ยังไหนจะมีพวกสเปอร์อีก
อืม อืม ที่
อาร์เซนอลอีกก็มาแรง
ที่สเปอร์มาดีนะ
เออ
ปีนี้มาดีแล้วแหละ
เออเพียงแต่ว่าเราก็แอบในใจลึกๆอะตอนนี้ถ้าอ่ะได้เตียโก้กลับมาแล้วนะแล้วไหนอาตูอีกอาตูช่วงทีมชาติเนี่ยเขาก็ไม่เบรกนะ
อืม
เขาขอสโมสรเข้าโปรแกรมนะแล้วก็จ้างโค้ชฟิตเนสส่วนตัวที่มามาช่วยในการ
อืมอืม
ฟื้นฟูร่างกายของเขาด้วยแล้วก็ไปเล่น
ครับ
ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยเพื่อจะเรียกความฟิตกลับมาเพราะว่าก่อนหน้านี้กับยูเวนตุสอ่ะเขาไม่ได้เล่นเขาไม่ได้ซ้อมชุดใหญ่เลย
อืม อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้ก็หลังจากทีมชาติอ่ะเฮนเดอร์สันกลับมาละเตียโก้ก็น่าจะสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็แก๊งที่เจ็บๆไปก็น่าจะกลับมาพร้อมละนูนเยสโจต้าฟิมิโน่ก็คิดว่าน่าจะสภาพแบบมันน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะคือเรื่องแชมป์เนี่ยลิเวอร์พูลสำหรับผมเนี่ยมันมันคงเหนื่อยละยากละแต่ทุกอย่างมันเป็นไปได้
อืม มันเพิ่งเริ่มนะมันเพิ่งเริ่มนะพี่ว่ามันเพิ่งเริ่ม
ทุกอย่างมันเป็นไปได้เพราะถ้าเกิดอ่าทุกอย่างมันถูกจูนติดไม่แน่นะหลังทีมชาตินูนเยสที่โดนแซวๆแม่งอาจจะกลับมายิงแฮตทริก
ใช่ครับ
เออปุ๊บปั๊บปุ๊บปังเข้าระบบปุ้งยิงเอายิงเอาก็ได้นะ
มันจะไปวัดกันได้เนี่ย Boxing Day เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเห็นแล้วแหละช่วงช่วงหน้าหนาวที่จะมาเนี่ยผมมองว่าช่วง Boxing Day มันจะมีช่องว่างเรื่องระยะห่างของคะแนนเรื่องการ rotation นักเตะเรื่องวิธีการเล่นของแต่ละทีมมันน่าจะลงตัวมากขึ้นตรงนั้นน่าจะวัดได้เพราะว่าตอนเนี้ยแต่ละทีมเนี่ยเอาอย่างเชลซีที่ว่ามาดีๆก็ยังก็ยังก็ยังเป๋เลยตอนนี้ผมต้องบอกว่าต้องรอดูไปอีกสักระยะว่ามันจะมีใครสะดุดนั่นแหละ
ก็แอบแอบหวังเนี่ยที่ซิตี้เนี่ยให้เขาสะดุดบ้าง นี่ขนาดหลังๆเขาก็โดนยิงก่อนนะแล้วเขาก็เออกลับมาแซง
<laughs> เออ อืม
ชนะ ก็งงกับเขาเหมือนกัน เออเรื่องฮาแลนด์เงี้ยโอ้โห อยู่ถูกที่ถูกเวลา
มันมา มาไม่ต้องปรับตัวครับมาใช้งานได้เลยครับ
บินยิงก็ทำมาแล้ว
อืม
งงไปหมด
บ้าบอ
สุดงง
สุดงงแต่ว่าผมทีมแมนยูก็จะจะต้องเจอซิตี้นะ
เออ เอาพี่ผีน้องหง
มา
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมมาหาพี่ใหม่
ได้ครับได้เลยได้เลย
ปรับทุกข์ในวงเล่า
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ทีมรักทีมรักอืม
ไม่ใช่เหล้าครับเรากินน้ำเปล่าครับ
อื
น้ำเปล่า
มอย่าไปโกหกคนดูเขารู้
อืม
<laughs> หมดแก้วดิครับ
เอางั้นเลยเหรอ
อืม
ตายแล้ว เด็กและเยาวชนนะครับควรมีผู้ปกครอง พิจารณานะครับ
โอ้โห
โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อื้อหือ
หมดแล้วเนี่ย
ก้องแก๊งก้องแก๊ง เลตเตอร์เลตเตอร์
เอาดี อย่าทำตัวเป็นแบบว่าเราไม่ใช่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่แล้วคอยทีละจิบทีละจิบอะไรอย่างเงี้ย
แหมคุณแซม
มันต้องอึบเดียว เออ วับ
อื้อหือ
โอเค